ความสัมพันธ์ก็อตริชชี่ เป็นอีกหนึ่งคู่ที่แฟนๆต่างก็แอบรุ้น เรื่องของความสัมพันธ์ให้สมหวังกันสักทีสำหรับคู่ของก็อตกับนักแสดงสาวริชชี่ อย่างล่าสุดทั้งสองก็ได้เพิ่งจะควงแขนจัดทริปเติมความหวานที่ทะเลแบบชิลๆ งานนี้หนุ่มก็อตอิทธิพัฒน์ก็ได้ออกมาเปิดใจให้ฟังเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของทั้งคู่ งานเยอะแต่ก็ยังแบ่งเวลาไปสวีทกับริชชี่ จะบอกไม่ได้ไปก็คงไม่ได้เนาะ เพราะลงรูปไปขนาดนั้น จริงๆ คือไปกันหลายคน ผู้จัดการน้องสาวผมก็ไป แค่ไปเที่ยวกันวันหยุดเฉยๆ ไม่ได้สวีทอะไร พอดีผู้จัดการชวนไปทะเล เราก็ไปเท่านั้นเอง ก็ถือเป็นทริปพักผ่อน ก็ไม่ได้ดูแลเป็นอะไรเป็นพิเศษ เพราะเราไปหลายคนไปกินข้าวไปทะเล ถ่ายรูปเล่นทั่วไปเลยครับ รูปที่โพสต์ลงคือน้องถ่ายให้ใช่ไหม ต้องบอกเลยว่าผมเพิ่งได้กล้องมาใหม่ เพิ่งมาเล่นกล้องก็ลองกล้องเฉยๆ ก็ไม่ได้ถ่ายแต่เขา ส่วนรูปผมกับน้องสาวถ่ายให้ก็มีบางรูปที่เป็นฝีมือริชชี่ แต่ไม่ได้ลง ความสัมพันธ์ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง ดีขึ้นเรื่อยๆเลยไหม ก็ยังเป็นเพื่อนสนิทกันอยู่ครับ ดีใจที่ทุกคนชอบ รุ้นคู่เราก็ให้ทุกอย่างมันไปเรื่อยๆ เราก็ดีเหมือนกัน คอยช่วยเหลือคอย support กัน เหมือนความสัมพันธ์คู่เราก็มีมาสักพักแล้ว คนเลยลุ้นจะขอหยุดแค่เพื่อนหรือพัฒนาไปมากกว่านั้น ก็ต้องรอดูต่อไป ถามว่าจะพัฒนาไหมผมไม่ได้วางแผนอะไร ให้ทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติ ไม่ได้มีคนคุยอยู่แล้วใช่ไหม ผมเหรอช่วงนี้ไม่มีครับ ไม่ได้กดดันอะไรว่าทุกอย่างมันต้องชัดเจน คือจริงๆผมกับริชเราสนิทกันมากๆอยู่แล้ว แทบจะคุยกันทุกเรื่อง ผมว่ามันไม่มีอะไรที่ซับซ้อน เราก็แชร์ความคิดกัน ก็ให้มันไปเรื่อยๆ ทีละนิดทีละนิดดีกว่า ซึ่งล่าสุดหนุ่มก๊อตเองก็ได้ออกมายอมรับว่าสนิทกับสาวริชชี่ อย่างไรก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับคู่นี้นะคะ ว่าจะเลื่อนสถานะจากคำว่าเพื่อนไปเป็นคำว่าแฟนได้หรือเปล่า